สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ผู้ติดตาม ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาหน้าปกก่อนมื้อนี้สิปล่อยลาวพัฒนาต่องวดที่พี่น้อง ไปตะวิ่งมาสามงวดต่อซ้อนแล้วพี่น้องงวดนี้แตกเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อเขามาเบิ่งหลายๆเอา หน้าปกก่อนพี่น้องหน้าปกสวยๆกันเบิ่งหน้าปกสวยๆกันเนาะ หน้าปก เอาต้องเอาหน้าปกงามๆให้พี่น้องเบิ่งซะเกิน ลงหน้าปก ให้สวยๆงามๆก่อน เบิ่งหน้าปก งามๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังเบิ่งลาวพัฒนา ต่อ หน้าปกหน้านั้นกัน พี่น้องฟังไปก็สิโชคดีกันอยู่ดอกตีเนาะ ผู้เซียนวิ่งทั้งหลายเซียนวิ่งเซียนแลน เซียนวิ่งเซียนแลนก็สิโชคมันกันอยู่ดอกเนาะว่า เอาบานนี้ไปเบิ่งลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ลายใหญ่ห่าง มาพี่น้องป้องไปบานนี้ หลังจากเบิ่งหน้าปก วิวทิวทัศน์แล้วก็ มาเขาลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ เขาตะวิ่งสามมือสามมือซ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยบินบ่เขา มือว่านนี่กะ วันที่เก่าก็เขามา เขาตะวิ่งสี่ วิ่งหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งรูดสี่เด่นสี่เขาสี่อยู่พี่น้อง คือว่าเลขก็ออกมา หกหกแปดสี่สามห้าพี่น้อง บน สี่แปด หมื่นแปดสี่ล่างสามห้า ได้สองตัวอยู่ดอกพี่น้องได้สี่กับสามเนาะแหงว่า แหงว่ามานำกันอยู่ไผอยู่มัน เลขวิ่นแต่ว่าเขาวิ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่นเลขเคียงเลขตั้งรักของเขากะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เก้า วิ่งหนึ่ง กับสี่หลุดเด่นสี่ร่องหนึ่ง จับคู่กับศูนย์สี่หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สามสี่สี่สอง สี่เก้า เลขกะ สามตัวกะเก้าหนึ่งสี่ เก้าสี่สอง หนึ่งสี่เก้า สามสี่ตัวกับศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าสี่เก้าศูนย์สี่สี่สอง ได้ตะวิ่งพี่น้องเขาตะวิ่งได้อพี่น้องเสี้ยนวิ่งเสี้ยนนั่นก็สิไข่อยู่ดอก เสี้ยนวิ่งแต่หลุดบ่เขา มามาเบิ่งวันที่สิบพี่น้องเอาเต็มเต็มรอบนี้ เขาคักๆละรอบนี้เนาะ บ่เขามาหลายรอบแล้วเด้เขาแต่วิ่งเสี้ยนวิ่งได้อยู่บ้านนี่สิได้ เทิงวิ่งเทิงวิ่นละพี่น้องเทิงจอละบ้านนี้เขากันเต็มเต็มแล้วพี่น้องมื้อนี้งามเลขงาม เลขสวยมื้อนี้เนาะ เอาก่อนสิไป เบิ่งนั่นก็เบิ่งเลขเคียงเลขวินก่อนมื้อนี้ วินมา เก็ตโตผลได้พี่น้องเด้อเลขวินเดี๋ยวนี้มาหลายโต มาเจ็ดตัว บนราง บนรางเลขเคียงเลขตั้งหลักเลขวินบนราง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า มาเก็ตโตพี่น้องเที่ยวนี่ วิ่ง วิ่ง เก้า หก ลูด ลูดเก้าลูดหก ลูดเก้าลูดหก เด่นเก่าเด้อพี่น้องเด้อคู่วิ่งนี่ฟันเก่าล่องหก ฟันเก่าฟันหก จับคู่ ไปไกลผลหวัง จับคู่ ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์แปดหกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็ เก้าสี่ เก้าสี่ ไปก่อน หลงล่ะ เก้าสี่เก้า เก้าหก เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดหก แปดหก สามตัว สองเก้า หก คือจ่อกันจะบ่เป็นอย่างดอกเนาะ สองเก้าหก สองเก้าหก สี่เก้าหก หกเก้าเจ็ด สี่ตัว เก้าสี่ เก้าหก สี่เก้าหก ศูนย์แปด เก้าเจ็ด กลุ่มไลน์พี่น้อง กลุ่ม หกหก เก้า สาม สี่ เก้าแปดสอง เก้าแปดสอง สองสามแปด เบอร์ไล่เด้อพี่น้องเด้อไล่เบอร์ไล่เบอร์ไล่ พี่น้องมานี่สิได้ กลมได้นั่นเด็กตกบอกตกเก่งนะพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ลาวพัฒนาต่องวดวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้อง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักเที่ยวนี่มีเจ็ดโตพี่น้อง มีศูนย์หนึ่งสี่ หก เจ็ดแปดเก้ามีเจ็ดตัวนี่ ถ้าเขาก็เข้าสามตัวบนตรงๆนะพี่น้องอย่าลืม เขาวิ่งสองตัวสามตัวได้พี่น้องเด้อ เขาสองตัวนำอย่าเขาแต่สามตัว จับคู่ วิ่งไหมวิ่งเก้าวิ่งหกพี่น้อง เด่นเก้าล่องหกลูด ตัวเด่นเก้านั่นแหละพี่น้องตัวล่องกับหกลูดทั้งสองตัวนั่นแหละ จับคู่ ศูนย์แปด มาล่อง หกหนึ่งก็มาล่อง เจ็ดศูนย์ก็มาล่อง เก้าสี่ก็มาล่อง เก้าหกนี่คู่เก่งพี่น้องคู่เก่งคู่วิ่งคู่วินเลย คู่ที่กอดข้อกันพลเนาะมึงส่งเนาะ เก้าเจ็ดก็มาล่อง แปดหกก็มาล่องว่ามันกันได้พี่น้องก็มาเก่งคือกันได้แปดหกก็ได้มาเป็นตัวล่องได้ มานี่ก็ สามตัว นี่ตัวเด่นพี่น้อง สองเก้าหก นี่ตัวล่อง นี่ก็ตัวล่อง สี่ตัวก็มาซ้ำกันพี่น้องจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลขสี่ตัวก็ได้มักกะจัดขัดกะพันละพี่น้อง ผู้ใดมักกะจัดเลยผู้ใดขัดกะพันไปบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องบัดนี้ก็สิทบทวนให้ฟังรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ลาวพัฒนา ต่องวดวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลัก กะ บนล่างกะศูนย์หนึ่งสี่ เจ็ด หกแปดเก้า เลขวิ่ง ลูด เลขวิเลขวิ่งเก้ากับหกลูด เด่นเก้าล่องหก จับคู่ ศูนย์แปด มาล่อง หกหนึ่งมาล่องเจ็ดศูนย์มาล่อง เก้าสี่มาล่อง เก้าหกมาเก่งเลยพี่น้องกลมเด่นในตัวเด่นตัวฟันพี่น้องเก้าหก ตัวล่องมากับเก้าเจ็ด ตัวล่องมาอีกตัวหนึ่งกับแปดหกพี่น้อง สามตัวสองเก้าหก เด่น สี่เก้าหกล่อง หกเก้าเจ็ดล่อง สี่ตัวก็มีเก้าสี่เก้าหก ศูนย์แปดเก้าเจ็ด เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อบอกต่อๆกันไปผู้ใด พี่น้องผู้ใดว่าท่านหูว่าท่านหูท่านเห็นหมู่พวกว่าท่านหูจักก็บอกหมู่บอกพวกเด้อบอกต่อๆกันไป ผู้เขามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด รอบนี้แตกกี่ดอกพี่น้องบ่แตกหลายมือแล้วหลายรอบแล้วมีแต่เขาวิ่ง รอบนี้เขาตรงแตกตรงๆล่ะพี่น้องสองโตสามโตพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินนองท่องไหล เฮงๆปังๆเงินไหลน่องท่องไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบาย พอกันไม่สุขสุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี